สวัสดีครับเซียนน้อยลำหน้าครับ
ดีค่ะ
เป็นจังไดน้องงวดวงหนึ่งแต่ละสำนักเซียนน้อยก็ไงสำนักอื่นก็ไง
งานนำกันเมิดถ้ามักเลขตัวเดียวกันเบิดค่ะ
เออโอ้ยดังโพดดังเหลือตี
จังไดค่อยมาตรง จังไดค่อยมาตรงกันค่ะ
ดังคักดังแน่
มันเป็นกระแสคือว่าล่ะมันก็ต้องลบนั่นน่ะมันเป็นกระแสงวดที่แล้ว
ปกติเขาเรียกดังนี่ เท่าที่เซียนน้อยรับรู้มากก็คือเพิ่นสิลบเลยแม่นบ่
สุดเทื่อมันก็บ่เปลี่ยนแล้วมันก็เป็นบางเทื่อมันดังแห้งคือเลขเจ็ดนี่มันมาแห้งโพดบาง
อ๋อ ดังแห้งอีหลีทุกสำนักเนาะ
มาแห้งทุกสำนักเลย
แต่ขนาดเฮียปล่อยเป็ดแต่ เพิ่นซื้อซ่องเลขวิ่งมาน่ะ2 ล้านก็ยังบ่เข้า
นั่นแล้วมันเป็นซั่นล่ะ คันมันมาคันมันดังสังเกตเบิ่งโลดถ้ามันเป็นเลขกระแสนี่เจ้าใดมาตรงกันตรงกันนี่ส่วนมากมันสิอยากหลุด
สิเป็นจังซั่นแม่นบ่ที่ทางเซียนน้อยเก็บสถิติมาแม่นบ่
แม่น
คันดังหลายนี่คือหลุดโลด
หลุด มันดัง ฟ้าขาดโพดบางหัน เซียนใดเซียนใดก็มาแบบว่าคล้ายๆกันไปเบิดมีแต่เจ็ด ไผก็รับประกันเจ็ดรับประกันเจ็ดเบิด
บาดนี้เจ็บจักไปอยู่ไสติ
โอ้ นั่นล่ะมาบ่น้อบัดนี้มันก็มาตรงกันหลายแต่น้อว่าซั่นดอก
เอาบัดนี้สำหรับแนวทางงวดวันที่1 มิถุนายน 2565นี่ เป็นจังไดครับ
2565โอ้ยเลขวิ่งงวดนี้ก็มี4กับ5เด้อ
มี4กับ5
4กับ5
ให้เน้นบ่นี่
บ่เน้น
กะแล้วแต่ไผสิเอาไปจับแลน
แบบว่า ใครสิเอาไปจับแล่นไก่เอาไป
คือ4กับ5
4กับ5มาตูเด้อบ่แม่นว่าสิมาเบิด
2ตัวมาตัว
2ตัวมาตัว
บางเที่ยก็มา2ตัวก็มา2ตัว
บางเที่ยก็มานำกันเลย มาทั้งสอง
บางเที่ยก็จับคู่กันมาโหลดเนาะ
จับคู่กันมา
บาดนี้ก็สิเป็นทั้ง เอามาจับคู่คัน4มานี่สิมากับหยัง
4มาสิมามี40 46 42 49 43ถ้าหามากอะ50 56 52 59 53 คือจัดหลักหน่วยให้แล้วเรียบร้อย
ครับ
บ่ต้องกลับ
บ่ต้องกลับหลักหน่วยก็มีเด้นี่หลักหน่วยคือนั่นล่ะจัด
ลัก
ชุดนี้บ่ต้องกลับ
ให้แล้วนี่ มี0มี6มี2มี 9 มี 3มี
โอ้หลักหน่วยก็มี เลข
จัด
หลักหน่วยก็ให้มาพร้อม
หลักหน่วยหาตัว ให้พร้อมเรียบร้อย
นี่เลขจับคู่ทั้งหมด
เลขทั้งเบิด10หาง
10 หางคือเก่า
15 คันกลับเป็น20จน
บ่ต้องกลับ
แต่ว่าบ่ต้องกลับคันออกในนี่
ส่วนนี้บ่กลับ
บ่กลับเอาเลย
คันออกคือออกในนี่เลย
มันออกก็ออกเลย
อืม คันออกออกในนี่เลยเนาะ
เห็นว่าหันเลขหน่วยนี่หลักหน่วยนี่เขาทั้งบนทั้งล่างเลยเด้แต่หลักวิ่งนี่มันพลาดซื่อๆ
โดนพลาดเทีย
โดนพลาดเทื่อ
สำหรับเลขเสี้ยนหน่อยเนาะครับ
แม่น
ให้ถามแน่บัดนี้ อ๋อ ความหมายหลักหน่วยนี่ คือ06293
แม่น
แล้วของทุกงวดนี่ ของหน้าสิเป็นจังซี่บ่หลักหน่วยน่ะสิจะเป็นเลขตัวนี้บ่หรือว่ากับเปลี่ยนไปเรื่อยๆอ๋อ
ก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆมันบ่แม่นว่ามี จังซี่ทุกงวดเด้ มันสิเปลี่ยนไปเรื่อยๆคือว่าจัดหลักหน่วยให้แล้ว
อืม
ทุกงวดหาตัวทุกงวด
อืม อืม
มันก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆสมมติว่ามันงวดนี้มันออกจังซี่มันก็จะมาจังซี่
ครับ
งวดอื่นออกไปจังนึงมันก็สิไปอีกจังนึง
ครับ
มันบ่แม่นว่าสิจับแต่ตัวเก่าจังซี่เด้
อืม
นี่ล่ะ
คันในลักษณะจังซี่น่ะ สมมุติว่าทาง FC นี่ บ่มักเลขหลักสิบน่ะ ก็คือเอาตัวที่เจ้าของมักมาจับใส่หลักหน่วยน่ะ
แม่น
แต่มั่นใจว่าหลักหน่วยไอเนี่ยหาตัวดีมากแน่นอน
แม่นแม่น มาแน่นอนมังหันเขาทั้งบนทั้งล่างเลยแม่นบ่ซั่น
อ่า
มังหันเลขมันออกซ้ำๆเก่าเด้นี่หลักหน่วยมันก็ได้ตัวนี้คือเก่างวดมังหันงวด
อ่า
มันเป็น
ครับ
ก่อนเนาะ
ลักษณะนี้ต้องรอเลขเสี้ยน
มันก็มาออกหน้าก็เลยมาซื้อตัวนี้มังหันก็จะได้ถือ
หลักหน่วย เอ้ยหลักสิบ
หน้าจับในหนีใส่กันเลยเด้หาคู่นี่
ครับ ครับ
วิ่นหน้าวิ่นเอา
อืม
งวดมังหัน เอาหลักหน่วยทั้งหลักสิบใส่กันไปเรื่อยนะงวดมังหัน
อืม
แต่หลักวิ่งนี่บ่ถืองวดมังหัน มันนี่งวดนี้ก็มาแบบนี้ คือเก่า
ความมั่นใจงวดนี้เป็นจังไดบัดนี้
งวดนี้นะมั่นใจเลข
แม่นบ่เพราะว่าคันรุดปั๊บสิเข้าทันที
มังหันรุด เข้าเลย
คันบ่เข้าวิ่งก็คือเข้าจับคู่
แมน นั่นแหละ
สิมาทันที
มาทันทีเลย
ตั้งแต่สังเกตมานี่ของเซียนน้อยเนี่ย สิบ่พลาดเกินสองงวดบ่แม่น
บ่พลาด
ส่วนมากสิพลาดงวดเดียวละ
เท่านั้นล่ะ
พลาดงวดเดียวปั๊บงวดต่อไปมาทันที
เข้าเลยบ้านนี้ย่านเขาทั้งบนทั้งล่างอยู่
นั่น
นี่ล่ะ
โอ้ยให้มันเข้าเนี่ย
เข้างวดสิมานี่อีหลี
บ่แม่นอย่างนี้ FC เบิ่งนึงนั่นพากันหงาย บ่ว่าแต่
น่ะ
FC ไอ้ แต่ละช่อง YouTube ก็คือกันพากันหงายมั่นใจหลายเจ็ดน่ะ
บ้านนี้ก็เอาไปรวดนี่ รับประกันเลยบ้านนี้
ตอนนี้คันเน้นหลักหน่วยมาจังซี่แล้ว มีเสี้ยนหลักสิบมาอยู่
มีเส้นหลักสิบ
เสี้ยนหลักสิบบ่
แห้งจับง่ายบ้านนี้
เสี้ยนหลักสิบเสี้ยนน้อยหลักสิบ
โอ้เสี้ยนน้อยหลักสิบ
คือชื่อคือกันจ้อย
อืม
อยู่ในเซียนน้อยรามอินทราแต่มีเซียนน้อยหลักสิบอีก
อ๋อบาดนี้ก็คือ
เซียนน้อยหลักสิบงวดนึงให้มาสามมันหลุด แต่ว่างวดนี้นี่ระวังตัวให้ดีคันได้หลุดแล้ว
นั่นแหละเอามาใส่เลยบัดนี้
อืม
เอามาใส่เลยเราสิได้ตัวใดมื้อนั้นไปหาเพิ่นเพิ่นบ่อยู่
มาใส่หลักหน่วยเด้อ
อืม
เป็นที่น่าสนใจอยู่ดิหมายถึงว่าเพราะว่าทั้งนี้เน้นหลักหน่วยไปเห็นบ่
ครับ
ทั้งนั้นก็สิเน้นหลักสิบมากก็สิพอดีกันเนาะก็เลขมันสิได้ชัดเจนขึ้นนะ
ก็นั่นแหละ
หาตัวซื้อง่ายขึ้นนะ
อืม แต่ใกล้ๆมือเดี๋ยวหน้าสิตัดให้อีกแมันบ่
ตัดอยู่ ต้องเบิ่งก่อน ให้มันน้อยลงเฮาสิบ่ได้ซื้อหลาย
แต่สำหรับตัวเลขของหน้านี่สิบ่มีการเปลี่ยนแปลง
บ่เปลี่ยน
จะ
มีแต่เน้น
บ่มีเปลี่ยนดอกบ่มีเปลี่ยนว่าเออได้ตัวใหม่เด้อจังซี่บ่มี
อ่า
ตัวใดคือตัวนั้นเลย
อืม
มีแต่เน้น
มีแต่เน้น
เอาแล้ววันนี้ คิดมากตัวใดเป็นพิเศษบ่มันเอา
อันคิดมักบ่ทันได้คิดมักเด้อบ่ทันฮกกะเฮ็ดออกมามื้อนี้ บ่ทันได้ไปวิเคราะห์
อืม อืม
อีกว่าสิเน้นตัวใด
ครับ
อืม
ซั่นดอก
มีสี่กับห้าเนาะวิ่งสี่กับห้า
อืม
หลักหน่วยมีศูนย์มีหกมีสองมีเก้ามีสาม แต่ว่าเซียนน้อย หลักสิบเนี่ยเซียนน้อยหลักสิบเพิ่นสิปล่อยตัวเดียวเท่านั้นเด้เลขที่บ่มีตัวรองมีตัวเดียว
อ่า อ่า
อยากได้แท้ดิ
เน้นมาเลย
อันผู้ใดหลักสิบมาแบบ
อืม
หลักสิบเก่งๆแมันบ่
เน้นๆแม่น
เซียนน้อยหลักสิบ
เอามาใส่อันนี้โลด
ซื้อคือกัน
จับใส่เลย มันสิได้ง่ายมันสิ
ประชันกันเลยเซียน
ครับ
ได้ซื้อ
น้อยหลักสิบปะทะเซียนน้อยหลักหน่วย
ผมใส่เล่าว่าไอ้เซียนน้อยมาร์เก็ต
เออ
เพราะว่าเล่าขายอันนี้ดิ
เออเซียนน้อย
เล่าไปตลาดดู
เซียนน้อยมาร์เก็ตติ
เออ
เออโอเคอยู่ดอก
บาดนี้ ฟังเบิ่งฟังเบิ่งงวดนี้ล่ะเอาหลักสิบมาใส่เบิ่ง
อืม
อืม
มันสิเป็นจั่งใด
อากาศมันหลุดงวดบ่แม่นแต่เฮาดอกหลุดน่ะเว้าซื่อซะ เลขเซียนคำนวณนี่หลุดกันให้เรียบ
ลด
งวดวันหนึ่งดิเพราะว่าเลขกระแสเจ็ดมันมาแห้งงวดวันหนึ่ง
แห้งอีหลีแห้งคักแห้งแหน่แห้ง โอ้ย
กระแสเจ็ดนี่โหดร้ายเหลือเกิน มาบ่มีจักมันโตมันเนาะ
สำหรับเฮียปล่อยเป็ดฝากอันนี้คำบอกมาอยู่ดิ
ว่า
ไอเป็นยังไงบ้างน้องปุ้มมาสั่นไอที่เอาไปให้ FC ดู FC ซื้อไหมกับ
ตีลังกากับหลังเลยซั่นบ่
เออก็บอกว่าซื้อตัวครับนายว่าสั่นซื้อตัวบ่ซื้อจังไดเห็นมานายซื้อมาตั้ง2 ล้านเนาะโอ้ยมันต้องสู้นะคนที่จะเล่นอย่างนี้มันต้องสู้นะใจต้องกล้า
อืม
อย่ากลัวเสียกล้าได้ต้องกล้าเสียว่าสั่นดินะ
แม่นหั่นล่ะ
เออเอามันก็ธรรมดาเนาะคันว่าตามนี่แป้โลดที่มัน
เออ แมน
คันว่าตามนี่แป้งเลย
อืม
เพราะฉะนั้นก็ต้องเบิ่งงวดนี้
ของน้ามันเน้นบนเนาะบัดนี้น้ามาวิ่นเอามันมาถือกล่างบัดนี้งวดว่างหันนี่
อืมครับ
น้าเฮ็ดน่ะ
พูดถึงว่า
จริงๆแล้วบ่ต้องกลับก็ได้เด้เพราะว่าหลักหน่วยมันจังซี่อยู่แล้วแม่นบ่ล่ะ
อืม ครับ
น้าก็เลยกลับไปซื่อๆ
อืม
จริงๆก็ซื้อจังซี่เป๊ะเลย แต่ว่าเฮ็ดบนบัดนี้มันก็เลยไปออกล่างก็เลยได้ถือกน้อยๆ
อืม
ที่จริงแล้วหลักสิบก็มีชอบส่วนตัวแล้วเดี๋ยวนี้
นี่แหละบ่
นี่แหละมัน
อืม
นั่นล่ะเอามาใส่
หมายถึงหมายถึงสูตรของเจ้าของเองนี่
อืม
นั่นล่ะเอามาใส่หลักหน่วยเบิ่ง
สูตรของเจ้าของที่เฮ็ด มาเบิ่งมาตลอดนะ
อืมอย่าว่าตั้งแต่ศูนย์หนวดเก่าต่อ
ว่าบ่แม่นตอนนั้น
บ่ศูนย์
ว่าหมายมีสองตัว
อืม
สูตรไอ้นี่มีหนึ่งกับหก
โอ้มักหนึ่งกับหกอ่ามักคือกันอยู่สันนะ
มันหนึ่งกับหกหลักสิบเด้
อืม
มาคือกันอยู่
มี1กับ6หลักสิบ
หลักสิบ
ถ้าเลขจะออกมาหลักสิบนี่มี1กับ6เท่านั้น
อืม
คันบ่ออกตัวนี้ออกตัวใหม่โลด
ไม่
อืม
คันว่างสั่นกัน1กับ6มันก็เอามาใส่ตัวนี้แล้วคือในใจ
ละความหมาย
นี่
ก็นี่แม่นว่าคันมี1กับ6เลขเสี้ยนน้อยก็สิตัดง่ายขึ้นเอาเลขเสี้ยนน้อยบ่มี6บ่
ก็มีคือกัน
อืม
นี่แหละ
อืม
แต่เป็นหลักหน่วย
อืม
อืมนั่นนั่นนั่น
นี่มันเป็นหลักหน่วย
อันนี้หลักสิบเด้
อันนั้นหลักสิบว่ามันเป็นหลักหน่วยบัดนี้
อืม อืม
เฮาสิจับคู่กันมันก็ได้แค่หาตัวคือเก่า
อืม
มันก็สิน้อยลง
ครับ
คันเอาหนึ่งมาใส่ก็สิเป็นสี่ตัวซั่นแม่นบ่
เอาก็
ครับ
อัน13นี่มันยากอยู่แล้วล่ะ อัน 1 12นี่ก็ตัดออกคือออกแล้ว
เอา
เฮาก็เอามาใส่นี่กับนี่ได้สองตัว
เอาก็บ่เป็นหยังก็แล้วแต่ผู้ใดสะดวก
อืม
กันนั่น
หลักหน่วยเฮามีให้แล้วเนาะ
แมน
ผู้ใดสิหาหลักสิบมาใส่แล้วก็แล้วแต่มัก
แมน
ถือผิดก็อย่าว่ากันเพราะว่า
ครับ
งวดบางนึงก็หลุดไปหลายงวดนี้ก็มีโอกาสล่ะงวดนี้เนาะ เพราะว่ามันหลุดมันก็บ่เคยหลุดต่อกันหลายงวดดอก อย่างหลายก็งวดสองงวดเท่านั้นล่ะ
ก็เท่านั้นล่ะ
แต่เฉพาะสองงวดมานี่ บุญพารวยจนเสียงอ่อนแล้วเนาะ เว้าได้บ่ดังเลย
ภาคบ่ออกเลย
ไปเห็นหันมาไหม
ภาคบ่ออกเลยเนาะ
ครับ
เอา จังไดก็เอาซ้ำนี้ตัวคลิปนี้ก็ได้เนาะ
ครับครับครับ
เอาหน่อยๆเอากระชับกระชับให้ FC
ครับ
กันเว้าหลายมันก็น้ำท่วมตรงเอาซ้ำนี้ละ
เอา เอาครับครับครับขอบคุณเซียนน้อยครับเป็นท่าคร
เนาะเอาขอบคุณครับขอบคุณเซียนน้อย หลายๆครับ
ับครับ